ฮัลโหลสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้ก็เรากันอยู่กันในเกม Punishing Gray Raven นะครับผม และแน่นอนครับผมวันนี้ผมมาทำคลิปเกมนี้ก็ต้องกาชาสิครับไปท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยกาชาของน้องเบียงก้าร่างใหม่มานะครับผม โอ้มาโคตรสวยเลย เราจะมาดูกาชาดีกว่าครับผมท่านผู้ชม ไปกดกันก่อนเลยสิบตัวแรกครับ ปุ๊บโอ้โห เกลือ ต้องขอโทษด้วยครับผม เมื่อกี้มันมีอาการกระตุกไปนิดนึงครับผม เหมือนเหมือนจะแหลกนะครับ มาท่านผู้ชม เรามากดต่อครับผม มา ปุ๊บ ตัวที่ยี่สิบ โอ้โห สีทอง เออมา จะได้ไหมเนี่ย ขอตัวละครก่อนแล้วกัน อาวุธยังไม่หวังกับสัตว์สัตว์เลี้ยง <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว เอ้ย โอ้โห มา มาได้ครึ่งทางเองอ่ะ มันจะออกไหมอ่ะ โอ้ ตายแล้ว อยากการันตีด้วยขอละ ขอละ โอ้โห เรียบร้อยครับผม อย่างนี้ต้องฟาร์มครับผม โอ้โห จบเลย อ่า หลังจากที่บากบั่นฟาร์มมาครับผม ตอนนี้ผมก็เหลืออีกแค่ สี่ครั้งนะครับผม แล้วมันจะการันตีออก แต่ว่าผมคิดว่าดวงผมน่าจะดีนะ เนี่ยผมมีอยู่หกร้อย ผมว่าน่าจะออกนะ มาท่านผู้ชม ไปครับ ลุ้นกัน <laughs> โอ้โห ยังไม่ออกเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ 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 ออกแล้วมั้ง โอ้โห ยัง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  ยังไม่ออกท่านผู้ชม ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ออก มามามา ห้าสิบเก้า ตัวที่ห้าสิบเก้า มันต้องออกแล้วแหละ โอ้โห แม่งใจร้ายว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มอีกเนี่ย โอ้โห ขาดอีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ เอาละครับ ก็หลังจากที่ผมฟาร์มมาได้สักพักครับผมก็เปิดมาจนได้ผมการันตีเน้นๆครับผม <laughs> เอาล่ะ ทีนี้ผมก็จะมาแนะนำอ่า Memory เบื้องต้น แล้วก็การใส่ Reference เบื้องต้นนะครับผม Memory เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันของน้องเบียงก้ามันจะมีสองชุดนะครับผม ก็คือแบบชุดสำหรับคนที่มีทีมมืดเต็มทีมหรือ full team ครับผม กับชุดที่คนที่มีทีมมืดไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ผมว่าอ่าแบบ full team เนี่ยใช้แบบไหน แล้วก็แบบ แบบแบบเรียกว่าแบบทีมไม่ครบครับ ก็จะใช้แบบไหน ส่วน อ่า Revenant เนี่ยก็จะใส่ประมาณนี้เนาะก็ใส่เป็น Attack ข้างบน แล้วก็ข้างล่างเนี่ยใส่ Signature Move นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ Revenant นะครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงการเล่นเบื้องต้นของน้องเบียงก้านะครับผม การเล่นเบื้องต้นของน้องเบียงก้าเนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ ก็คือแบบออฟแดงแล้วก็แบบออฟเหลืองนั่นเอง การที่เราจะเปลี่ยนออฟแดงเป็นออฟเหลืองเนี่ยเราต้องกดไอ้ที่เป็นรูปดาบตรงกลางข้างล่างครับเห็นไหมครับ ซึ่งในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันให้กดปุ่มตัว G นะผมนี่ปุ๊บอ่าเปลี่ยนจากออฟแดงเป็นออฟเหลืองทันทีเลย แล้วก็การเล่นเบื้องต้นเนี่ยอ่าผมเริ่มจากออฟเหลืองก่อนแล้วกันออฟเหลืองเนี่ยอ่าพันได้กดออฟเหลืองสามครั้ง ตามด้วยออฟฟ้าค้างไว้พอจบ combo ออฟฟ้าปุ๊บก็ตามด้วย ulti นะครับผม มา มาเล่นกันเลย ออฟเหลือง หนึ่งสองสามปุ๊บตามด้วยอันไอออฟฟ้าเออ พอจบ combo ปุ๊บเดี๋ยวต่อ ulti ครับผมอาหารติดเลย นี่
Hearken now.
จบไปผมสำหรับ combo ออฟเหลืองนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น combo ออฟแดงแล้วก็เปลี่ยนออฟแดงครับผมกดดาบตรงกลางปุ๊บอ่า ทีเนี้ยออฟแดงมันจะมีเรียกว่า <laughs> advance หน่อยครับผมก็คือมันต้อง dash กับหลังค้างไว้ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยออฟแดงสามครั้ง ตามด้วยออฟฟ้าค้างไว้พอจบ combo ออฟฟ้าปุ๊บก็ตามด้วย ulti นะครับผมเอาละเดี๋ยวแต่ผมจะลองดูนะครับอ่ะ dash ค้างไว้ปุ๊บ ออฟแดงหนึ่งสอง สามแล้วก็ตามด้วย ฟันดาบค้างผมออฟฟ้า จบปุ๊บ ตามด้วย ulti ครับ
Untainted thorn.
อ่า จบคอมแบง <laughs> จบ combo ออฟแดงครับผม <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้เนาะเบื้องต้น ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปของน้องเบียงก้านะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับผมและเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้ผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเฮ้ยเกลือรับเลย <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม